อาลัย สิ้น ขวัญตา บัวเปลี่ยนสี อดีตนางเอกดังติดเชื้อในกระแสเลือด สิ้น ขวัญตาบัวเปลี่ยนสี อดีตนางเอกยุค 60 โดยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2567 เพจ Facebook ดาราภาพยนตร์ ได้แจ้งข่าวเศร้า ตุ๊กตาขวัญตาบัวเปลี่ยนสี ได้เสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พศ 2567 ณ โรงพยาบาลราชวิถี ด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิต สิริอายุ 77 ปีสำหรับตุ๊กตาขวัญตาบัวเปลี่ยนสี เกิดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2490 อดีตนางเอกละครโทรทัศน์ และภาพยนตร์โทรทัศน์ของประเทศไทย รวมถึงนางรองภาพยนตร์ไทย ซึ่งแสดงคู่กันกับเพชรราเยาวราช หลายสิบเรื่องด้วยกัน ขวัญตาบัวเปลี่ยนสีสำเร็จการศึกษาชั้นเตรียมอุดมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวรนาถ เธอสืบเลือดเนื้อเชื้อไขมาจากเลือดศิลปินโดยกำเนิดโดยเธอเป็นบุตรสาวคนสุดท้องในจำนวน 6 คนของอดีตดาราอาวุโสภาพยนตร์ไทยยุคบุกเบิก พ.ศ. 2470 ถึง 2500 คือ แชล่มบัวเปลี่ยนสี พระเอกหนังบู๊คนแรกของประเทศไทย เจ้าของรางวัลเมขลาประจำปี 2525 และอดีตเซียนพระผู้สะสม พระสมเด็จวัดใหม่ไว้มากมายทุกรุ่น มีมากถึง 500 องค์ ซึ่งในอดีตนั้นพระสมเด็จที่ดีที่สุด บิดาเคยแสดงหนังเรื่องกรรมสนองกรรม กลัวเมีย พญาน้อยชมตลาด พระล่วง รบระหว่างรัก เลือดชาวนา เลือดแค้น แก่นสลาสี แสงมหาพินาศ และพี่เขยของเธอก็คือพฤหัสบุญหลง อดีตดาราอาวุโส ผู้กำกับและผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ไทยชื่อดังในอดีต ขวัญตาบัวเปลี่ยนสีเคยผ่านเวทีการประกวดนางงาม และได้ตำแหน่งรองชนะเลิศ ก่อนที่จะเจริญรอยตามบิดาของเธอ โดยเป็นนักแสดงเต็มตัว ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง หลังจากที่ได้ติดตามบิดาไปตามกองถ่ายหนังทุกแห่งทุกหน จนกระทั่งได้รับการสนับสนุนจากพฤหัสบุญหลง พี่เขยของเธออีกแรงหนึ่ง เธอจึงก้าวเข้ามาเป็นดาราภาพยนตร์ แสดงทั้งจอแก้วและจอเงิน ผลงานการแสดงของเธอเป็นที่รู้จักของแฟนภาพยนตร์ไทยในอดีตเป็นอย่างดี และแฟนภาพยนตร์โทรทัศน์ยิ่งรู้จักชื่อเสียงอย่างแม่นยำ เมื่อเธอได้ก้าวเข้ามาแสดงภาพยนตร์โทรทัศน์ในเรื่องไกรทอง เป็นนางเอกภาพยนตร์โทรทัศน์คนแรกของชัยโยโปรดักชั่น โดยสมโภชแสงเดือนฉาย ราชาหนังจินตนาการ และ special effect ของเมืองไทยในอดีต ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นจอแก้ว ละครโทรทัศน์รุ่นแรกของเมืองไทย โดยรับบทเป็นตะเภาทอง เป็นนางเอกคู่กับปรีดา ได้รับการกล่าวขวัญอย่างมากที่สุด ส่วนเรื่องยายกะตา กับพระอภัยมณี เป็นนางเอกคู่กับพัลลภและนวรัตน์ นอกจากผลงานการแสดงแล้ว เธอยังใช้เวลาว่างช่วยงานกุศล เดินแบบโชว์เสื้อผ้าให้กับโรงเรียนสอนตัดเสื้อสอจุดณป้อมเพชร อันมีชื่อเสียงโด่งดังในอดีตอยู่เป็นประจำ ซึ่งเคยเดินกับเพื่อนดารารุ่นเดียวกันเช่น อุษา ฉัตรชรานิมิตร ขวัญใจสะอาดรัก และบุษรานฤมิตร ชีวิตส่วนตัวคุณขวัญตาบัวเปลี่ยนสีอำลาวงการบันเทิงนานแล้ว มีบุตรสาวหนึ่งคนคือ ชนาพร และบุตรชายอีกหนึ่งคน ทั้งคู่จบการศึกษาระดับปริญญาตรีและโท จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน e-commerce และเป็นผู้ประกอบการ นักลงทุน และนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้านการค้าขายแบบนำเข้า และส่งออกผ่านช่องทางออนไลน์ คุณขวัญตาบุญเปลี่ยนสี เสียชีวิตเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ณ โรงพยาบาลราชวิถี ด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิต ทั้งนี้เธอได้อุทิศร่างเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับโรงพยาบาลราชวิถี ทางทีมงานเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ